จับปั๊บจับประเด็น อันเอาเจ้าคือรอเดี๋ยวมันคือหมอแช่นเนี่ย
FC แคนาดาแหม่
นั่น
ให้รถตู้เจ้าเป็นคันละ2 ล้านกว่าเนาะ
ตัวข่อยนะวะ
โอ้ย FC ข่อยส่งมาจากแคนาดาคือกัน
ไปเห็น
ส่งเรื่องมา4 ปีกว่า หูวัดมาตะกา เอาพี่น้องมาหอดมาถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันใจโจมันคือหมอแช่น
ฮะ
มันคือซุปหมอแช่นเอาดอกจังหวะนี้พอดอกจังหวะนี้
โอ้ก็จะมันยอกกับเป็นเพื่อนแสดง ใส่เสียนมอยู่ใส่ โอ้ยคุณยายอยู่คุณเดี๋ยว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 บอดเด้อ
<laughs>
ฮะ บอดมา
อะไรลูก
โทษเด้อแม่เด้อ คุณย่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ติดตามคุณย่ามาตั้งแต่ พุ่นเนาะแม่เนาะ อยากให้อีพ่อมาเห็น อยากให้คุณพ่อสงกรานต์มาเห็นอีหลีว่าสาวน้อยตอนนี้เป็นจังได
เออ
เออ อีหลีภูมิใจป่ะแม่
ภูมิใจตัว
เออ
ประสบความสำเร็จเนาะ
การตายแล้วใหญ่เราเห็นจะได้เราตายแล้ว
เราเบิ่งทั้งฟ้าคือเรา
เออแต่นั่นแม่
ลูกไส้ล่ะเฮ็ดได้คักปานนี้สุดยอดแล้วพี่น้อง
เออ
สาธุน้ำพอ
สุดเท่านั้น
เราอยู่ปิด เราอยู่ปิดน้ำตาย่องน้ำตา
บ่ทำทาง
ปากเกี้ยงบ่เป็นน้ำเป็นบ่วน
โอ้โห นี่อย่างนั้นมึงเด็กก็คือข้องเล็กคุณบ่ ฮะ
เบ้าโจ้ว่าน้ำตีเบ้าโจ้อะ
โอ้ยสวัสดีครับผม
อุปโลกกันดีดีเนาะ เออ อุปโลกกันดีดีพี่น้องเอ้ย
นนนนนน
เออ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดี
สบายดี
กับผมมาล่าเลยแหละ
กระซ้างมันแต่ว่าไอ้ายมาฮอดพี่
เอาอยู่แถวนี้ บ่บ้าน
มีอยู่มี บ่พี่น้องทางทำงานเก่า
โอ้
เนี่ย
เอา
โอ้ย
ครับที่บ้านเลยบ่ เมื่อนั้นไม่อยู่ขอนแก่นแม่อยู่
แม่น
แถวบ้านเป็ดนั่นแหละแถวบ้านเป็ดนั่นแหละ
เรื่องไอ้ายไป
บ้านหนองเวียง
ต่อยกันมาดิ
ไอ้ใจกันมาเนี่ย
มาสองมาสองกู จ้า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 
บักตุกมันล่าสองมือมือนี้ก็มือผมสิไปเสริมดัง
โอ๊ย ไปเสริมดังพะนะ ลาไปเสริมดัง โอ้ กูละงึดหลาย มันสิไปเพิ่มมาเฮ็ดหยังเกาะ
ผมจะหามือหนา
แต่ดังเก่ามันก็คมบ่แฮงแล้ว มันสิไปเสริมมาเฮ็ดหยัง บักหนวดแหม โอ้ย กูละงึดหลาย